ทุกคนผมเพิ่งตื่นแล้วเมื่อคืนไม่ได้แปรงฟันหมักขี้ฟันมาหนึ่งวันเต็ม ส่วนเม็ดม่วงๆที่ผมเคี้ยวไปเนี่ยเป็นเม็ดย้อมสีฟัน ถ้าตรงไหนมีขี้ฟันคราบหินปูนเนี่ยมันจะไปย้อมตรงนั้นให้เป็นสีม่วง ซึ่งคลิปนี้ผมจะมาทดสอบแปรงสีฟันพลังงานไอออนิกให้ดูก็บอกว่าแปรงสีฟันเนี้มันจะปล่อยประจุลบออกมาระหว่างเราแปรงฟันทำให้คราบหินปูนหลุดง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามา test กันดูวันนี้ เริ่มจากแปรงสีฟันแถมฟรีอันนี้ก่อน เท่าที่ดูเนี่ยคราบม่วงๆไม่เหลือแล้วนะ เดี๋ยวผมลองเคี้ยวอีกรอบหนึ่งเห็นไหมสีม่วงๆที่เคยเห็นทีแรกมันหายไปแล้ว วันต่อมาครับดองขี้ฟันไว้เหมือนเดิมเคี้ยวเม็ดม่วงๆแล้วก็จะมีคราบอยู่ประมาณนี้นะ จากนั้นแปรงด้วยแปรงสีฟันพลังไอออนิกพอแปรงเสร็จหาคราบม่วงๆก็คล้ายๆกันครับยังมีคราบอยู่ตามซอกเล็กๆน้อยๆอยู่พอเคี้ยวเม็ดม่วงทีก็เห็นชัดนะครับนี่ผมเทียบให้ดูแปรงธรรมดากับแปรงไอออนก็ผลออกมาแปรงไอออนสะอาดกว่านิดนึงนะครับทีแรกผมนึกว่าเป็น pseudoscience แบบวิทยาศาสตร์ปลอมนะแต่พอลองใช้แล้วโอ้โหมันมันต่างจริง ซึ่งแปรงธรรมดาก็สะอาดเหมือนกันนะแต่ต้องตั้งใจแปรงหน่อยแต่เนี้ยมันช่วยทุ่นแรงได้ก็ไปลองใช้ได้อันไม่แพงว้าวดีเออ